こんにちは皆さんวันนี้เราจะมา สอน combo กันนะครับ combo ของเจ้า Allain ทั้งหมดที่ทุกรูปแบบที่ผม
一番
มีเลยนะ ตอนเนี้ยที่ผมใช้มาตลอดเป็นพันตามก็ใช้ประมาณนี้นะครับ trick อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกคือ Allain เป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti เปิดนะครับ เราใช้แค่ skill 2กับ skill 1แล้วก็ตีปกติศัตรูก็สามารถตายได้ ถ้าเรามีคีประมาณชิ้นเดียวนะครับ ประมาณนี้คือเราพยายามใช้ ulti ไว้ ตอนท้ายเลยให้เขาแบบหนีไม่ได้กันเอาไว้กันหนีเราไม่จำเป็นต้องใช้โอเคครับ combo ที่1นะครับ combo ที่1คือถ้าเราอยู่ประชิดตัวเขานะมา ให้เราตี3ทีก็คือตีให้มันขึ้นหลอดส้มหรือไม่ก็ตี4ทีก็ได้นะ3ทีเป็นอย่างต่ำนะครับ1 2 3ล็อกแล้วก็ปาปึ๊บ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  โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็กดล็อกขาต่ออันนี้แบบช้านะครับเอาอีกรอบนึงนะ เพิ่มเลือดก่อน ตี1 2 3ล็อกปึ๊บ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 ล็อก แล้วถ้าเกิดเขาไม่ตายก็กด ulti นะครับแต่นี่คือ Butterfly ของเต็มผมไม่มีของนะก็ ถ้ามีคีชิ้นหนึ่งก็ตายลองดูนะครับว่ามีคีมันจะแรงขึ้นมาขนาดไหนซื้อแค่คีนะโอเคนะครับ
絶対の善悪
1 2 3ล็อก
決められない。
ล็อก ระเบิดตุ้มเราใช้ EQ ใช่ปะที่ผมเอา EQ มาเพราะงี้แหละครับเวลา damage มันเศษเหลือหรือ เขาเกือบตายแล้วอะบางทีเขาอาจจะพลิกกด Recovery ก็ได้ก็แบบตัดให้เขาตายไปเลยประมาณนี้นะครับ combo ที่2นะครับให้เราพุ่งไปหาเขา แบบไม่ถึงอะเขากำลังวิ่งหนีใช่ปะให้เราพุ่งไปฟึบตี ปึ๊บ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 แล้วเราก็ล็อกขาอีกทีประมาณนี้โอเคไหม เอาใหม่นะครับ กดล็อกขาตี ปั๊บปั๊บปั๊บ ล็อกขา นะก็จะตายแล้วล็อกขาประมาณนี้แล้วกด ulti ถ้าเกิดไม่ตายก็กด ulti ตามแล้วกด AQ นะครับถ้าเกิดเรามีคีมันจะค่อนข้างแรงนะ combo ที่3นะครับคือเราจะเก็บลมก่อนเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเข้าไปแล้วก็ตี1ที แล้วก็กด skill 1ได้เลยนะ ประมาณนี้ สมมุติเราเจอกับตรงนู้นอยู่เราก็ตีปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็วิ่งเข้าไป ตีทีนึงแล้วก็ยก เราจะกันสถานะด้วยเป็นอารมณ์ประมาณเรากันบ้านนะครับเวลา creep กำลังจะเข้าหน้าบ้านใช่ปะ เราตีเก็บ stack ไว้เราก็ไล่ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเคลียร์ creep เสร็จ เราก็สไลด์กลับอย่างนี้เราก็จะไม่ตายนะครับ
生身の
โอเค combo ที่4นะครับ
善悪
combo ที่4คือ
人間には
กรณีที่หลีกเลี่ยงการ ulti ไม่ได้นะหลีกเลี่ยงการ ulti ไม่ได้ก็กด ulti ก่อนเลยปึ๊บ ลงมาพยายามล็อกขาครับตี3ทีปึ๊บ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 ล็อกขา แล้วก็กด AQ นั่นก็จะตายประมาณนี้ครับ ผมลืมปิด cooldown ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อีกทีนะกด ulti ปึ๊บล็อก combo ปั๊บ ประมาณนี้ ตีไม่จำเป็นต้องขึ้น3ทีก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตี3ทีแล้วเรามีล็อกแค่ทีเดียวสมมุติอย่างนี้นะครับ สมมุติ
人間の一番強い力だ。
ฟึบ ให้ Butterfly เป็น AI อะ โอเค สมมุติเราปุ๊บเพื่อ skill ใช่ปะ เรากดอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเราฟันอย่างเงี้ยเราจะตามเขาไม่ได้นะคือเพราะว่าเราใช้ไป2ทีแล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะใช้อะ ให้เราใช้แบบไม่ต้องกด skill 2ไปก่อนล็อกพยายามล็อกขาให้เขาได้2ทีประมาณนี้เกือบตาย ครับ เอาใหม่นะแบบเรายืดระยะผมปิด cooldown ให้ดู มานี่มานี่มานี่อาซึนะมานี่ come on come on เฮ้ยตั้งหลักไกลจังมานี่มานี่ โอเคฟึบกระโดด ล็อกขา เห็นไหมมันจะหนีได้โอเคไหมประมาณนี้เป็นไปได้ให้แค่2ทีครับ damage มีนะคือเขาจะติดยกอยู่รอบหนึ่งปึ๊บอย่างนี้2ทีแล้วก็ล็อก ระเบิดประมาณนี้ครับ อ่ะลองตีแบบไม่ครบชุดนะ1 2ปึ๊บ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 เราพอตามต่อได้เรากดตุ้มประมาณนี้ครับ ถ้าเราไม่มี skill cancel skill 1เราจะเป็นการเสียจังหวะนะครับเราพยายามคิดให้ออกว่าจังหวะนั้นควรฟันนานหรือฟันช้านะ ล็อก เนี่ยครับตายประมาณนี้โอเคครับอันนี้ผมจะเรียก combo หรือ trick ดีอันงั้นเอาเป็น trick นะครับ trick การดักป่านะครับ การดักป่าเลยก็คือ ให้เราตี stack เก็บลมไว้นะ เอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้แม่งเผลอไปตีให้เราตีเก็บลมไว้นะครับ2ที ประมาณเก็บ3ทีก่อนเขาเข้ามาปุ๊บเราตีเขาเปิดก่อนเลย จังหวะที่เราเปิดเขาอ่ะเขาจะยังไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคือเวลาคนกำลังจะเดินไป gank หรือว่าเดินป่าเขาจะพยายามคุมแบบดูว่าเอ้ยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้เหมือนจังหวะนี้คือ Butterfly อาจกำลังวิ่งลงไปเพื่อที่จะ ไป gank lane carry ใช่ปะเขาก็จะไม่รู้ครับผมดักไว้อยู่ซึ่งเป็นการดักที่ผม ใช้ trick นี้ตลอดเลยคือตีปุ๊บพอเขาอ่ะวิ่งเข้ามาใช่ปะเราก็ skill พอเขาเริ่มรู้ตัวปุ๊บเราล็อกขา ปุ๊บพอหมดเราล็อกขาอีกแล้วเราก็ตีแล้วกด IQ ครับคือเราไม่จำเป็นต้องกด ulti ก็ได้นะ เราจะกด ulti ตอนที่เขาแบบ เฮ้ยแม่งหลุดไปแล้วจริงๆก็คือเรากด ulti ให้เขาประมาณนี้ เอาใหม่นะครับ ตีลม1 2 3สไลด์ตีปั๊บ นี่ล็อกแล้วก็กด ulti อันนี้ผมมีคีชิ้นเดียวนะกับเขามีของเต็มแต่ก็พูดอย่างว่าแหละครับเขามีแต่ของ damage เขาไม่มีของกันเนาะ อ่ะ Allain เป็นตัวที่ดักป่าโอเคมากเลยนะคือ ตัว ยิ่งเรามีคี2ชิ้นบอกเลยดักตายทุกตัวครับ ยกเว้นพวกแบบแท้งจ๋าๆแบบเทนแบบมาหลอดมั่วพวกอะไรแบบนี้นอกนั้นเรางัดได้หมดเลยพวก mage carry อะไรเงี้ย เราโอเคหมด ทำไมนะครับ ตี1 2 3สไลด์ ปั๊บปั๊บปั๊บ สไลด์หมด กด ulti ตาม แล้วก็ตีอีกทีก็ได้ครับตีปุ๊บปุ๊บไล่แล้วกด AQ เนาะประมาณนี้ หรืออีกแบบหนึ่งคือ เราตีเก็บไว้ พอเขาวิ่งเข้ามาปุ๊บเรา skill หนึ่งพอเขาเริ่มรู้ตัวเราล็อกขา รู้ตัวล็อกขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็กด ulti ครับพอกด ulti ปุ๊บก็น่าจะการันตีว่าเขาตายชัวร์ๆนะโอเคประมาณนี้โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้รับชมคลิปใหม่ๆคลิปหน้าเราจะมา ดูกันว่าตัวอะไรที่ Allain ชนะทางแล้วก็ Allain แพ้ทางนะครับแล้วก็ควร draft ตัวยังไงมาแก้ Allain หรือว่าเลือก Allain มาแก้ตัวไหนนะครับก็ถ้าอยากดูคลิปก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไว้รับชมคลิปใหม่ๆขอบคุณมากครับ